เคแล้วอย่างเงี้ยครับ ทำไมปัจจุบันเนี่ย เด็กๆรุ่นใหม่เขาไม่ค่อยเล่นกันหรือว่าเขาเล่นกันแต่ว่าเราผมอาจจะไม่รู้
คือ เล่นไหมเล่นนะครับแต่ว่าเป็นพระที่หายาก
อืม อ่า
บางทีเขาไม่มีโอกาส ได้เรียนรู้
อืม
นะครับก็เลยเด็กรุ่นใหม่ก็อาจจะหันไปเล่นพระที่มัน
ครับ
พบเจอง่ายนะครับ
อืม
พระใหม่พระสร้างใหม่อะไรอย่างนี้ก็ว่าไป
โอ้แต่องค์นี้เนี่ยความพิเศษคือหน้าท่านเนี่ย
ชัดมากครับองค์นี้ชัด
ชัดมาก แล้วก็คม
ครับ
อื้อหือ อันนี้ถือว่า ชัดเจนใช่ไหมครับคือ
สวย
เต็มฟอร์ม
ในระดับหนึ่งใช่ครับ
เต็มฟอร์ม อย่างเงี้ยมูลค่าเล่นหากันเท่าไหร่ละครับพ่อปู่สุพรรณเนี่ยหน้าแก่เป็นพิมพ์นิยม
ผงสุพรรณเนี่ยเคยมีองค์สวยๆที่เขา
ครับ
เปลี่ยนมือกันไปเนี่ยก็หลักประมาณสัก
ครับ
30-40 ล้านในหนึ่งองค์ที่สวยที่สุดนะ
ฮะ